เฉลยเหตุทัดดาว ไม่มีชื่อบู๊รอบรอง วี คัพญี่ปุ่นแม้เป็นท็อปสกอร์ของฮิตาชิ เฉลยเหตุทัดดาว บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทยไม่มีชื่อบู๊รอบรอง วี คัพญี่ปุ่นแม้เป็นท็อปสกอร์ของฮิตาชิ วันที่ เก้า เมษายน หกสิบเจ็ด จากกรณีที่ทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทยไม่มีชื่อบู๊รอบรองชนะเลิศ วี คัพญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ทั้งๆที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงทำแต้มสูงสุดในทีมฮิตาชิแอสเตโมริวาเลทำแฟนๆหลายคนสงสัยว่าทัดดาวหายไปไหนและสโมสรก็ไม่ได้มีประกาศชี้แจงใดๆ ล่าสุดฮิตาชิแอสเตโมริวาเลได้ออกแถลงการยืนยันแยกทางแนน ทัดดาวนึกแจ้งหลังร่วมงานกันมาหนึ่งฤดูกาลนี้จึงเป็นสาเหตุที่ไม่มีชื่อเธอในเกมดังกล่าว ด้านทัดดาวเปิดเผยว่าขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนจากผู้คนมากมายฉันสนุกมากที่ได้เล่นกับผู้เล่นทุกคนฉันอยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้คำแนะนำฉันด้วยฉันต้องการใช้ประสบการณ์นี้เพื่อเล่นวอลเลย์บอลต่อไปอย่างมีสุขภาพดีและสนุกสนาน ฉันรู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ยอดเยี่ยมทุกคนจริงๆและการสนับสนุนของพวกคุณก็มีพลังมากสำหรับฉันขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนริวาเลอย่างต่อเนื่อง สำหรับทัดดาวจะกลับมาสมทบแคมป์ทีมชาติไทยเตรียมความพร้อมก่อนลุยทัวร์นาเมนต์นานาชาติปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มรายการการแรก vnl สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบสี่ จะแบ่งเป็น สาม สัปดาห์โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สัปดาห์ที่สองแข่งกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ลบสอง มิถุนายน และสัปดาห์ที่สามแข่งกันวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง สาม สัปดาห์ เจ็ด ทีม และประเทศเจ้าภาพ ไทย รวมทั้งหมด แปด ทีมจะเข้าไปแข่งขัน